แม่งกลายเป็นเกม Space War ไปเลยสัตว์โคตรดังเลย
เอ้ยมันปรับ brightness ได้ด้วยปรับสุดเลย
โอ้โหเฮีย มึงเกินไปเฮียมึงปรับสุดเลยเหรอ
อุ้ย FPS วิ่ง 9,000 อ่ะ ปรับ ultra แม่งเลย เหลือ 50 โอ้โหปรับ low ดีกว่า
เออเอาตาเลย กูวิ่งเป็นร้อยเลยเนี่ยแม่ง100 200อยู่เลยเนี่ยโอ้โหก๊อฟ
ปรับ ultra แม่งวิ่งอยู่50อ่ะ ปรับ normal ก็ได้ เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย
เนาะมันโดนลดเสียงเกมไง
รถนอกจอไอ้เหี้ย
Teletubby Scream Disable Quiet Normal Loud Normal ก็ได้
ก็ normal นะเฮียมึงอย่า disable เลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มาละ
ลดเสียงไงวะ
Teletubbies Scream normal ความมืด
เฮ้ย ฟาร์ม Disable ด้วยเหรอ
brighter
disable แม่งเลยวะ
ความมืด brighter นะสุดเลย ไม่เป็นไรหรอกเนาะเออว่าเกมมันมืดแน่เลย Quiet ก็พอ Scream มันอะ normal normal
มึงอะไอ้เหี้ย
มีเปิด VSync ด้วย อ้าวสตาร์ทเกมเลย
เอ้ย ฟาร์มเซตเสียงยังเผื่อไอ้นี่คนดูช่องอาร์มไม่ได้ยินนะ
เออ เออใช่กูจะเสียหมดแล้ว ต้องห่วง
พร้อมยังพร้อมยัง
stream
อะไรอ่ะ
เราเครียดเกม เว้ย
พร้อมยังพร้อมยังเอายังเอายัง
แอดไลท์แมนเนจ
สตาร์ทเกมอ่ะ
ทำไง
กูสร้างเซิร์ฟเองไอ้เหี้ยพวกมึงอยู่เฉย
โอเคได้
ๆด่าอะไรวะ
อุ้ยกด accept ไปแล้วเรียบร้อย
เอาตาเนี่ย
เอายังเอายังอันนี้เอายังอันนี้เปิดรายการยัง
เอ้ย Hello my name is Amni All ในวันนี้เราก็อยู่กับ Slender Tubby นะฮะแล้ววันนี้ก็อยู่กับแขกรับเชิญ2คนนะครับซึ่งเป็นคนที่โด่งดังมากใน Socialcam นะฮะซึ่งล่าสุดที่เขาขายตั๋วบัตรแดงเดือดไปนะครับแต่ก็โดนดราม่าไปนะครับขอยินดีต้อนรับคุณก๊อฟลี่พายแล้วก็คุณคาวดี้นะครับผมคาวดี้นี่เป็นนักเป็นล่ามแปลเพลงนะครับผม
อะไรอะ
บอกเลยว่าโอ้โหเฮีย
เออ
กิน
เออ
เฮ้ย
ด่านนี่คือมึงออกมาหน้าเมนูอย่างไอสัตว์
ออกมาแล้ว
โอเคเอาเลยวะกูให้มึงเลือกด่านมีด่านเกอร์มีด่านตรงมึงอยากได้ด่านอะไร
มันเหมือนกันหมดไหมอ่ะ
ยังไม่รู้เลยมีด่านอะไรบ้าง
ดิ
อ๋อแต่แรกเลยก็ได้เอาแต่ด่านแรกเลยก็ได้
เอาด่าน เอาได้เลยกัน
ใช่
เออ
player 3คน หัวควยชื่อด่านชื่อเซิร์ฟหัว
เอ้ยเปิดรายการแล้วเอ้ยฟาร์มเปิดรายการดิช่องคุณอ่ะ
ไอ้ช่องกูมีที่ไหน ช่องกูมีเปิดรายการ อะไรเร็ว
มากูเข้าไปแล้วไอ้เหี้ยเชิญไงวะ
เอาทำยังไง ทำไง
เบอร์หนึ่งกูเชิญก่อน
เนี่ยเขาร่วมเกมอะกดแม่ง
ไหน
แล้วคืออะไร
Your accept invitation อ่ะเข้าแล้ว
เฮ้ย หัวควายนะ
เอ้ย accept แล้วแล้วไงต่อ
หัด
เออหัวควยอ่ะรหัส1 2 3
1 2 3
เฮ้ยไอ้ฟาร์มเห็นขวาล่างปะ
ยังไม่เข้าเลย
ไม่ไอ้ player customization อะหน้าเมนูอะ
พวกมึงไม่ตั้งชื่อกันโอ้ยมันกลายเป็น player ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสื้อขาวนี่ใครเนี่ย
ไหนตั้งชื่อได้เลยบ่
เออตั้งชื่อได้ player custom อ่ะมึงออกไปตั้งชื่อก่อน
เอาไปละ
เอ้ยอย่าทิ้งกูอยู่คนเดียวเลยเฮ้ย
ไหนคัตเตอร์ไมค์ไง
ขวาล่างของไอ้หน้าจอ
หน้าจอหน้าไหนอะ
ด้านขวา เมนูอ่ะ
เมนู โอเคครับทำไมเอ้ย
เออ
เออไอตัวขวาจำได้ไหม
ไอ้เหี้ย จำหน้ามันได้
<laughs>
ทำไมวะไอตัวขวาเป็นไรวะ
Phasmophobia ดิ
เออมันโมเดลเดียวกันเลย
เลยใช่เลยเหรอแบบใช่เลยเหรอ
เป็นคนดำเลยเหรอคนดำ
เล่นไหนคุณผมไม่เห็นไอ้นี่เลยผมจอยห้องไงอ่ะ
เฮ้ยมึงเข้าไปดิมึงเข้าเลยกูกลัวเนี่ย
จอยห้องไง
เฮ้ยแม่งกรีดพี่แม่งกรีดไอ้เหี้ยแม่งเล่นกูแล้วไอ้สัตว์ ช่วยด้วย
เนาะเล่นคนเดียวซะแล้ว
ยังไม่โดนเลยเอาใหม่ดิ
กูโดนกูโดน
ออกมาก่อนออกมาก่อน
คุณรีบไง
โอ้โหโอ้ยกูออกมาทันพอดีเหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนจะทำยังไงเอ้า
เดี๋ยวกูสตาร์ทเกมก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่หน้าจอยแล้ว โอเค
แอปตายสติ้งโอเค
อันนี้คือมึงแต่งตัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แต่งละใส่หมวกด้วย
โอเคกูเปิดเซิร์ฟละหัวควายเห็นปะ
สตาร์ทเกมแล้วก็จอยเกมใช่ไหม
เออ
มันหมุนอยู่
Slendertubbies เซิร์ฟเวอร์
เนี่ยเหรอใช่ไหมไอ1/3ใช่ไหมอาม
ใช่ใช่
ใช่
รหัสอะไรอะ
1 2 3
ไหนกูมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเอามองกุส
เออไปใช้ไง
คลิกซ้ายครับ
<laughs> มันเออไปฉายมันอยู่ขวามือวะ
มือให้ทางขวาดิ
มาแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยอ๋อนี่
เฮ้ยคุณ
มืดจังอะ
ไฟฉาย
PranMhong เฮ้ยนี่มันโมเดลคุ้นๆนะเนี่ยเราเนี่ย
ทำใจนะ
<laughs> ใช่ดิจะไปเรื่อแล้ว เดี๋ยวกด
ใช่เลยเนี่ยชัดเจนเลยเนี่ยอันนี้เป้าหมายของเกมที่นี่คือเราต้องเก็บไอ้ขนมคัสตาร์ดให้ครบ10
อือฮึ
ชิ้น
ไหนใครใครเป็นใครบ้าง
นี่กูอยู่นี่กูเป็นผู้หญิงไอ้สัตว์
<laughs> มันต้องถือขวามือเอาไปฉาย
<laughs> ถือขวามือไม่เท่าไหร่ดูไม่ถือเอาไป
ไอ้เหี้ย
เอ้ยคัตตาดคัตตาดไอ้คัตตาด
ฟาดเลย เฮ้ยเก็บเอ้ยเดี๋ยวเมาส์มันไวอ่ะปรับเมาส์ได้เปล่า
แล้วนี่ก้อนอะไรเนี่ย อะไรวะ
เฮ้ยนี่มันคืออะไรเนี่ย
โอ้โหอันนี้เมาส์โลแล้วเนี่ย
มันคือก้อนอิฐใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยคัสตาร์ด
เฮ้ย โอ้โหคัตตาดแม่งโคตรเนียนกับพื้นเลยเหี้ย
โลไปเดี๋ยว
แล้วใครจะไปมองเห็นวะทีนี้
เฮ้ยขวาขวา เสียงอะไรเนี่ย ทำไมเกมมันเงียบจังอะ
อะไรวะ เฮ้ยคัสตาร์ดคัสตาร์ด
กด ไหน
ไหน
เฮ้ยคัสตาร์ดก็เหี้ยแล้ว
นี่คัตตาดมึงเหรอ
เฮ้ยนี่กู คัสตาร์ดเก็บไงวะ เก็บดี
ใช่เหรอไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่คัตตาดไอ้สัตว์
เฮ้ย ฮะใครเก็บ
อ๋อ
ปิดเลย
อุ้ย
อะไรอะอะไรอะไหนไหน
ข้างหลังข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปแล้ววิ่งเข้าบ้านแล้ว
รอด้วย
วิ่งเข้าบ้าน
เดินเป็นเพื่อนเลยเมื่อกี้
อุ้ยรอด้วย
มาตามหลังมาแล้ว
เดินผ่านกูเป็นเพื่อนเลย
รอด้วย
ข้างไหนคัตตาดไม่เข้าได้ไหม
รอด้วย อีกรอด้วย
ไปแล้วเหี้ยเปิดประตูไงวะ
รอด้วย
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้วิ่งก่อนวิ่งก่อน
ไอ้ข้างหลังข้างหลังไอ้อ้าวข้างหลัง
ไปแล้วเหี้ยมีเหนื่อยไหมวะเกมพี่นี่
ไม่รู้ไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย
ไม่ได้ไม่น่าเหนื่อย
ไปไหนมันตามให้มันตามใครเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อยัง
เออตามกูตามกู
เอ้ยนี่เข้าได้ไหมเนี่ยไม่ได้
มาตามกูตามกูมาตามกู
ไม่ได้ไม่ได้
มาตามกู มาตามใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
เอ้ย เอ้ยเลือกดิเลือกดิคุณต้องเลือกนะคุณแดง
เอา
เอาใครเอาใครเอา
อ๋อ อ๋อเรียบร้อย
เอา
ยังเอาพันล่างยังเอาพันล่าง เอากู
อ๋อไอ้เหี้ย
เอ้ยไปหาเลยเฮีย
โคตรกลัวเลย
หาคาตัดเลย
มันติดแล้วมันติดแล้ว
มันมาไวเนอะ
เฮ้ยเจอ
โอเคสวย
มันกูเหี้ยมันติดบั๊ก
มีแค่ตัวเดียววะ
ตัวเดียวดิ
อุ้ย อ่าฮะมี jump scare ด้วยใช่
แล้วแบบไฟฉายแม่งแบบโคตรผิดหลักเกม horror เห็นทั้งป่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอามันเข้ามาตุยตูดกู
เรียบร้อย
ไอ้อามตายป่ะมันเกิดใหม่ไหม
แตกดิเหี้ย
เกิดได้ไหมเออก๊อปก๊อป
ได้ปะ
เกิดไม่ได้ดิ
ก๊อปข้างหลัง
ไหนกำลังเล่าวะอุ้ยอุ้ยเอา
เอ้า โคตรตายหรือออกแล้ววะ
อะไรอะ
เอากูแตกเอ้าคือโคตรแตกนี่คือตายเลยเหรอ
เอา ใช่
เออ
โอ้โห อะไรวะ สุดยอดเลยเกมน่ากลัวมาก
อันนี้เสร็จแล้ว รอมาครึ่งชั่วโมงแค่นี้
ๆรอครึ่งชั่วโมงเพื่อแค่นี้แหละ นี่กูนึกว่าจะน่ากลัวไอ้สัตว์
ได้จบดี
เออถ้าเก็บ10ครบ10อันได้เลยวะภาคเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันวะ
นี่มันเกมคนอื่นทำหรือเปล่าไม่ใช่ไอ้ค่ายนั้นก็ว่า
หรอ
ไอ้ค่ายนั้นทำคือวะค่ายจริงมันอะ เห็นเยอะใน Steam อันนี้เหมือนแบบ fan-made อะ
มาหนึ่งมามึงจอยมาดิมึงจอยมาดิ
ได้ รอยังไงอะ
อาร์มชื่ออาร์มที่เซิร์ฟเวอร์อาร์ม123เห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ละ
โอ้ยไม่ต้องตั้ง password ก็ได้มั้งอาร์ม <laughs> ว่ามันไม่มีใครเล่นหรอเนี่ย
เออ เฮ้ย
Let's go
เอ้าทำไมกูอยู่คนเดียวอะ
นี่ไงเราอโมกุส
แล้วอาร์มอยู่ไหน
อย่าบอกนะไออาร์มเป็น
กูว่าใช่แน่เลยสัตว์ มามาหาพวกกูเจอไหมอะ
นี่ไงนี่ไง ไหนพาไปหาคาตาดหน่อย
ไปได้ไอ้เหี้ย จะหาอาตาหน่อย
เออพาไปหาหน่อยเร็ว
เฮ้ยใจดีจังเลยวะ
killer ใจดี killer ใจดี
ลุงแกใจดีจังวะ ทำไมภาพมันปรับโลให้กูไหม
เออ เฮ้ยเดินชนตายไหมเนี่ยคุณอย่ามาใกล้ดิ
เออมันอันตรายอะ
เออ ไปไหนก็ไป
ไอ้ปรับภาพโลให้กูเถอะ
ที่ด่านมันก็ไม่ต่างกันเลยนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ยกูเปลี่ยนด่านเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
ไหนเก็บคัสตาร์ดครบ10ได้อะไรโอ้ยติดอะไรเนี่ย นี่ไง
นี่อาร์มกูรู้แล้วคอนเทนต์มึงทำอะไรดีก็
เฮ้ยไปทำอะไรเนี่ยขั้นเอาไป
อาร์ม
โอ้
กูว่าคอนเทนต์ทำอะไรดีมึงเคยเห็นพวกแบบ เอาเกมอินดี้มาเล่นไหมแบบว่า ห้าเกมอินดี้ อะไรเงี้ยเอาเรามาเล่นในคลิปหนึ่ง แล้วก็แบบ
แต่ว่าแบบหาเกมอินดี้มาเล่นอะไรเงี้ย
เอาไปเล่นกับเพื่อน เออแล้วก็ตัดเป็นคลิปไง
ไม่กลัวเล่นกันไม่ครบมาดิเบื่อกัน
แต่เกมที่นี่แม่งเกมถุนนี่เหี้ย
มีแต่เกมหาแล้ว
ไม่ก็เลยเป็นเรื่อยไง
เฮ้ยเลยไหนลองเก็บให้ครบดิ
โอ้โหมึงอย่าเอาไฟฉายเข้าบ้านเลย แม่ง เกมนี้ทำมันโคตรแย่เลย
คือแค่เปิดไฟฉายไม่ต้องกลัวหาแล้วตรงนี้ โคตรสว่างเลย
ก็มีคนเล่นไม่กี่คนเองเหี้ย
ทำไมตัวมึงไม่มีหน้าล่ะ
โอ้แสบตาแสบตา
<laughs>
มันมีตัวตามันมีหลายตัวละคร
อ๋อหันตาบอด
ภาพโคตรกากเลย
โอ้
คำน่าใช้เอนจิเนียร์
โอ้อะไรเนี่ย
ต้องเก็บคาตาให้หมดดิมันเป็นไงวะ
เขาตัดอยู่แต่ในบ้านเหรอ
ดูวิ่งหาตามป่า
อ่ะสามละ นี่บ้านพิธีกรรมอะไรบางอย่าง
มันจะมีเกมอะไรวะไอ้เก่าๆแล้วอะไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยนะไอ้เกมนั้นอะ
เฮ้ย อะไรอะ
ไอ้ Slendertubbies แรกๆอ่ะ
สมัยเก่าอ่ะ
เออ
ใช่
แต่ภาพแม่งกากมากเลยนะ
เฮ้ยไอ้นี่ใครอ่ะอ๋อนี่อาร์มเหรอ
วิ่ง กูวิ่งหา
อ๋อเสียง ambient เนี่ยคือเสียงเด็กใช่ไหม
ช่วยเนี่ย
เออก็ว่าอยู่นึกว่าข้างห้องเป็นอะไรกัน
เฮ้ยเจอคัสตาร์ดละ
โอเคในโบสถ์ปะในโบสถ์เช็คอะ
ตาร์ดรสชาติเป็นไงวะ
มันจะหวานหวานกินเค้กหอมๆ
เฮ้ยกระโดดได้ด้วยเฮียเพิ่งรู้ เย้
แล้วไงต่อ
หัวเราะ
อ้วนไม่ได้เหรอ
มึงมาหัวเราะ
อยู่ดีก็หัวเราะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย กูแตก
อีกอันเดียว เจอสุดท้ายมันคือร่างเดิมหรือเปล่า
เออมันจะกลับเป็นคนก็ได้นะ
กลับเป็นแบบไอ้เทเลทับบี้ที่เรารู้จักกันนะ
ไม่ก็ไปเป็น
เออลาลาลา
ไอ้แก๊งเทเลทับบี้ที่มานั่งถอดหัวดูดบุหรี่อะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ที่มาทำงานเหนื่อยอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้บ้านได้เซิร์ฟแล้วเนาะ
ไอ้เหี้ย
สร้างบ้านเซิร์ฟหมดแล้ว
ไอ้ชุดมาสคอตดิอะ
<laughs> ที่มานั่งดูดบุหรี่กันกับมิกกี้เมาส์อะ
ไอ้เหี้ย
สักพักมองไปนอก map แม่งเจอหน้าขาวๆใส่สูทเรียบร้อยเลยนะ เขาคนละเกม
เออชิบหายอะ
แล้วก็จอลาซ่า
ใช่ crossover
อุ้ย หน้าจอสั่นละ
ไหนอันท้ายอ่ะ ไม่เจอ
เออ
วิ่งมาขอบ map ไม่เจอ ตัดไม้สร้างบ้านแล้วอ๋อนี่
นี่ก็น่าอยู่มันเนี่ย
เออน่าอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยอาร์มอยู่เข้ามาใกล้
สร้างเลยไหมนี่ไงอันท้ายเจอแล้วเจอแล้ว อ้าว
จบละ30 นาที
แค่เนี้ย นี่คือกูรอไอ้ก๊อฟโหลดมาตั้ง30 นาทีเพื่อแค่เนี้ย โอ้เกมไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์ตั้ง4 กิกไอ้เหี้ย เกมน้อยกว่านี้หนุกกว่าเยอะเลยไอ้เหี้ยฟาสฟอร์กายหนุกกว่านี้เลยสัสเกมผีน่ากลัวน่ากลัวมาเดี๋ยวมันนึงเอามัน
เกมอื่นเกมอื่น
multiplayer ธรรมดาดีกว่าไอ้เหี้ยเกม horror แม่งทำไม่ค่อยดีสัตว์มัน Slender Good ไหมล่ะที่เราเคยเล่นกันนะ
อะไรวะ Slender Good
อโบกุส
โอ้ยเคยเล่นแล้วไอ้เฮียไม่หนุกไม่หนุกไม่หนุกที่กูเคยเล่นนะที่เป็นผี
อันไหนอะ อะไร
Slender Man น่ะ แต่มันเป็นแบบ Among Us อะ
จะมี เออมาน่ะ แล้วตอมเดิมก็จะพูดอะไรอะอโบกุส
อ่ะคนดูได้อะไรจากเกมนี้อ่ะ ถึง10 นาทีไหมอ่ะเกมเนี้ยมึงเล่นไปนะ
คลิปหนึ่งนะ
ไม่ถึง แล้วไอ้เฮียเอาแม่งเลยไม่เฮียเลยไม่หนุกเลย